สวัสดีค่ะ ดิฉันมิสเคลเวอร์สาวน้อยแสนฉลาดรอบรู้ทุกสิ่งรอบตัว ที่จะมาช่วยหาคำตอบและไขข้อข้องใจ และพร้อมให้ความช่วยเหลือสำหรับคนที่ต้องการความรู้และข้อมูลดีๆ ที่จะนำไปต่อยอดการสร้างอาชีพได้ค่ะ ซึ่งวันนี้มิสเคลเวอร์พาทุกคนเดินทางมาที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม พัฒนาสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำอาชีพ ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ทุกขั้นตอนกระบวนการการปลูกอ้อย ไปจนถึงการแปรรูปเป็นน้ำอ้อยพร้อมดื่มจนนำมาสู่การสร้างรายได้และอาชีพ แต่ก่อนอื่นเราไปรู้ถึงจุดเริ่มต้นโครงการปลูกอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ กันก่อนดีกว่าค่ะ
สมัยในการเริ่มต้นนั้นนะครับ ก็มีนักเรียนนักศึกษาที่เป็นแกนนำนะครับ หรือกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็คือนักเรียนนักศึกษา ทวีภาคีมิตรผลนะครับก็มีนักศึกษากลุ่มนี้แหละครับที่เป็นกำลังหลักในการผลิตนะครับอ้อยอ้อยโรงงานแล้วก็อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ซึ่งเราก็ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของทวิภาคีนะครับ ซึ่งมีการฝึกปฏิบัติในวิทยาลัยหนึ่งภาคเรียน แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการหนึ่งภาคเรียนนะครับ ซึ่งในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีการฝึกปฏิบัติโดยครูที่ปรึกษานะครับ ซึ่งเป็นตัวกับผมเองนะครับ เป็นครูที่ปรึกษาตั้งแต่กระบวนการเรียนรู้ การเตรียมดิน การเตรียมแปลง การคัดเลือกพันธุ์นะครับ การปลูก การดูแลรักษา จนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งก็จะมีนักเรียนนักศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยฝึกปฏิบัติในรูปแบบของ การจัดเรียนการคู่กับรายวิชานะครับที่นักเรียนนักศึกษาได้ลงทะเบียนเรียน เขาเรียกว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Based Learning นะครับหรือ พี บี แอล นะครับ
ทราบถึงจุดเริ่มต้นและที่มาของโครงการการปลูกอ้อยของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามกันไปแล้ว ตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ เพราะตอนนี้มิสเคลเวอร์จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องการปลูกอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ กันแล้ว สำหรับขั้นตอนแรกนั้นก็คือการเลือกพื้นที่การปลูกกันก่อนนะคะ
ขั้นตอนการปลูกนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับ เราต้องเลือกพื้นที่ก่อน ซึ่งอ้อยเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ เนี่ย เป็นอ้อยที่ไม่ชอบน้ำนะครับ แต่มีความต้องการน้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นเลือกพื้นที่ปลูกเนี่ย เราต้องเลือกพื้นที่ดอนนะครับ เลือกพื้นที่ดอนนิดนึงนะครับ พื้นที่ในการปลูกต้องเป็นพื้นที่โล่งนะฮะ ไม่มีต้นไม้ ไม่มีตอไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์พื้นที่ออกให้ให้โล่ง ไม่มีหินนะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็ไถพรวนนะครับพอไถพรวนเสร็จนะครับ เราก็ ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ เราก็จะทำการ พรวนด้วยผานเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อเราได้พื้นที่การปลูกอ้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมดินนั่นเองค่ะ แต่จะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้างนั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับในการเตรียมดินนะครับ เราก็อันดับแรกเราก็ไถพรวนก่อนนะครับ ไถผานสามก่อนนะครับเขาเรียกว่าไถดะนะครับ ไถเจ็ดวันนะครับ ไถทิ้งไว้เจ็ดวัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับหรือปุ๋ย สิบห้า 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 นะครับซึ่งเป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับเราก็หว่านลงในแปลงนะครับแต่ถ้าเราไม่มีปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยพืชสดโดยเฉพาะปอเทืองนะครับก็จะมีไนโตรเจนสูงนะครับปุ๋ยพืชสดเนี่ยเราก็จะหว่านก่อนนะครับในช่วงที่เขาออกดอกเราก็ไถกลบนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดพอเราใส่ปุ๋ย รองพื้นเสร็จเราก็ไถกลบนะครับไถกลบทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนในการปลูกเราก็จะปลูกในช่วงปลายฝนนะครับช่วงปลายฝนเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาไปนะครับตุลาพฤศจิกาธันวาเราจะปลูกช่วงนี้เพราะว่าคุณภาพผลผลิตเนี่ยจะดีนะครับพอเราเตรียมดินเสร็จนะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะพรวนไถพรวนโดยใช้ผานเจ็ดพอไถพรวนเสร็จเราก็ พร้อมที่จะปลูกครับ
เมื่อเราเตรียมแปลงปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเรียนรู้ถึงวิธีการเตรียมท่อนพันธุ์กันต่อเลยค่ะ
เตรียมท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์เนี่ยที่วิทยาลัยของเรานะครับเราได้ ดำเนินการเตรียมท่อนพันธุ์ไว้นะครับซึ่งซึ่งเราไม่ได้จัดซื้อท่อนพันธุ์จากทางอื่นเข้ามานะครับเราก็ปลูกทำแปลงปลูกเป็นท่อนพันธุ์ไว้นะครับซึ่งท่อนพันธุ์ของวิทยาลัยเราเนี่ยครับก็ปลูกไว้อย่างน้อยนะครับในรอบในการปลูกขยายทุกๆปีเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณสามไร่นะครับซึ่งหนึ่งไร่เนี่ยจะปลูกได้ประมาณสิบไร่นะครับท่อนพันธุ์เราก็ไปขยายได้ประมาณสิบไร่ ท่อนพันธุ์ที่ดีนะครับก็ควรจะมีอายุนะครับท่อนพันธุ์ตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไป โดยเฉพาะอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนี้นะครับ นะครับก็เราก็เลือกท่อนพันธุ์ที่เหมาะสมหนึ่งนะครับมีอายุแปดเดือนขึ้นไปสองมันไม่เป็นโรคนะครับไม่เป็นโรคใบขาวสามไม่เป็นโรคไส้แดงนะครับสี่ก็ ดูความสมบูรณ์ของตาเพราะฉะนั้นอายุที่ที่ได้ตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไปเนี่ยก็จะเหมาะสมถ้าเลยสิบสองเดือนนะครับหรือหนึ่งขวบเนี่ยก็จะแก่เกินไปนะครับอัตราการงอกก็จะไม่ดีครับผม
เมื่อเราได้ท่อนพันธุ์อ้อยที่สมบูรณ์พร้อมปลูกแล้ว ตอนนี้เราไปเริ่มปลูกอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ กันต่อเลยค่ะ
วิธีการปลูกนะครับพอเราเลือกท่อนพันธุ์เสร็จนะครับเราก็การเลือกท่อนพันธุ์เนี่ยการตัดเนี่ยเราเราก็จะตัดท่อนพันธุ์ เป็นมัดนะครับตัดเป็นมัดโดยใช้แรงงานคนนะครับเราจะไม่ไม่ใช้เครื่องตัดนะครับเราจะไม่ใช้รถตัดนะครับเพราะว่าจะทำให้ตานั้นเสียหายพอเราได้ท่อนพันธุ์แล้วเราก็ไปทำการปลูกนะครับโดยการใช้เครื่องปลูกนะครับซึ่งเครื่องปลูกนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องปลูก ติดท้ายแทรกเตอร์นะครับ ติดท้ายแทรกเตอร์ขนาดแปดสิบห้าแรงขึ้นไปนะครับเครื่องปลูกนี้เราจะใช้ เครื่องปลูกของคูโบต้านะครับ โดยเครื่องปลูกหนึ่งเครื่องนะครับบรรจุท่อนพันธุ์ได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ตันนะครับเราก็จะใช้คนนะครับในการยัดเครื่องปลูกนะครับเราก็จะปลูกแบบร่องคู่นะครับปลูกแบบร่องคู่ท่อนอ้อยก็จะลงนะครับลงไปตามเครื่องปลูกแล้วก็ฝังกลบลงไปในดินนะครับตามท้ายแทรกเตอร์ไปนะครับพอในเครื่องปลูกนั้นก็จะมีถังบรรจุปุ๋ยนะครับก็จะมีถังบรรจุปุ๋ยไปด้วยซึ่งปุ๋ยก็จะไหลตามฟันเฟืองของเครื่องปลูกนะครับไหลลงไปในในร่องอ้อยในร่องคู่นะครับร่องอ้อยร่องคู่นี้นะครับระยะห่างระหว่างร่องนะครับระยะห่างระหว่างร่องก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับระยะห่างระหว่างแถวที่เราปลูกก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับซึ่งถ้าระยะห่าง ต่ำกว่านี้นะครับมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้เครื่องจักรกลหนักโดยเฉพาะรถตัดนะครับรถตัดก็จะเข้าร่องไม่ได้นะครับแต่ถ้าระยะห่างสูงมากกว่านี้นะครับหรือห่างมากกว่านี้นะครับก็จะทำให้ผลผลิตต่อไร่นั้นลดลงนะครับ
หลังจากที่เราปลูกอ้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แน่นอนค่ะว่าขั้นตอนต่อไปคือการดูแลรักษาต้นอ้อยของเรา แต่จะต้องดูแลรักษายังไงบ้างนั้น เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
พอเราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูแลรักษาหลังจากที่ปลูกเสร็จแล้ว นะครับหนึ่งเดือนนะฮะเราก็จะใช้ระบบน้ำนะครับซึ่งเป็นระบบน้ำหยดนะครับเป็นสายเทปน้ำหยดวางตามร่องนะครับซึ่งเทปน้ำหยดเนี่ยก็จะ มีความห่างของเทปอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับต่อหัวนะครับก็จะหยดน้ำให้น้ำเป็นครั้งคราวเป็นเวลานะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับพอในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราก็จะงดการให้น้ำนะครับซึ่งฝนก็จะเข้ามานะครับก็จะงดการให้น้ำการให้ปุ๋ยนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยหลังจากการปลูกไปแล้วนะครับประมาณสามเดือนนะครับ ช่วงนั้นอ้อยเขาก็จะเริ่มแทงหน่อนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยไปกับสายน้ำปุ๋ยที่เราให้นะครับก็จะเป็น ปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ดีนะครับเช่นปุ๋ยยูเรียนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ปุ๋ยทางใบนะครับก็จะเป็นการให้ปุ๋ยทางใบด้วยนะครับ
เมื่อต้นอ้อยของเราโตเต็มที่แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเก็บเกี่ยวนั้นสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ
อ่านะครับพอเราปลูกไปแล้วนะครับเราก็จะมาถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับอ่าเราปลูกไปแล้วนะครับอ่าอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเนี่ยแปดเดือนขึ้นไปนะครับผลผลิตถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับซึ่งอ้อยนะครับอ้อยที่ที่เราปลูกเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีตั้งแต่อายุแปดเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับโดยเฉพาะอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ยซึ่งเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เราก็ต้องให้มีอายุนะครับของเขาอย่างน้อยแปดเดือนนะครับถึงจะได้รสชาติที่ดีรสชาติความหวานที่ดีนะครับถ้าถ้าต่ำกว่านี้ก็จะมีรสเปรี้ยวนะครับ แล้วก็อ้อยโรงงานเช่นเดียวกันนะครับในรอบการเปิดหีบการจัดจำหน่ายเนี่ยก็อยู่ที่สิบสองเดือนนะครับโดยปกติก็จะเปิดในช่วงของเดือนธันวาของทุกๆปีนะครับการเก็บเกี่ยวเราก็จะใช้อ้อยโรงงานนะครับเราก็จะใช้รถตัดนะครับใช้รถตัดโดย รถตัดนี้จะขอความอนุเคราะห์จากสถานประกอบการนะครับในการจัดเรียนการสอนนะครับครั้งแรกนะครับก็คือกลุ่มมิตรผลนะครับก็จะทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ รถตัดแล้วก็รถบรรทุกนะครับเพื่อที่จะมาเก็บผลผลิต ส่วนอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนี้เราก็จะ ถ้าเราจะตัดไปทำน้ำอ้อยคั้นสดนะครับหรืออ้อยคั้นน้ำเนี่ยเราก็จะตัดด้วยแรงงานคนนะครับตัดด้วยมือนะฮะเราจะไม่ใช้เครื่องตัดนะครับอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ยการตัดนะครับเราอันดับแรกเราต้องเอาใบออกก่อนนะครับเอาใบเอากาบเขาออกก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดตัดนะครับตัดที่โคนนะครับห่างจากพื้นดินขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเราก็ตัดใช้มีดตัดตัดแล้วก็วางลายนะครับแล้วก็ใช้ใบอ้อยมัดเขาอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ เรายังไม่ได้เอาไปคั้นทันทีนะครับเราต้องทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้เขาลืมต้นก่อนนะครับ ถ้าเราตัดสดไปคั้นทันทีเนี่ย รสชาติของเขาก็จะยังไม่ได้ออกมาเต็มที่นะครับทั้งรสทั้งกลิ่นนะครับเขาก็จะมีรสอมเปรี้ยวอยู่นะครับ ครับผม
น้ำอ้อยเป็นผลผลิตมาจากการเกษตรที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไปว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ รสชาติหวานหอมอร่อย แก้กระหายได้ทุกเมื่อ น้ำอ้อยให้ประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไม่น่าเชื่อ และเต็มไปด้วยองค์ประกอบสำคัญที่ร่างกายของเราต้องการ ดังนั้นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม จึงได้คิดค้นการแปรรูปน้ำอ้อยพร้อมดื่ม แต่จุดเริ่มต้นของโครงการแปรรูปนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็เริ่มจากที่วิไลเนี่ยนะคะทำความร่วมมือนะคะกับของบริษัทน้ำตาลมิตรผลนะคะแล้วก็มีเด็กนักศึกษานะคะเข้าไปเรียนที่ในส่วนของ สาขาพืชไร่นะคะแล้วก็มีการส่งเสริมให้ปลูกอ้อยนะคะแล้วเราก็นำมาปลูกในวิไลด้วยทั้งมีงานวิจัยของท่านอาจารย์นะคะที่ท่านอาจารย์ได้นำมามาปลูกเป็นผลการทดลองด้วยนะคะแล้วก็นำมาใช้ในงานวิจัยอื่นๆนะคะแล้วก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดจากสิ่งนี้ขึ้นมาก็เลยเอาอ้อยเนี่ยมาแปรรูปนะคะเป็นน้ำอ้อยสดแล้วก็เป็นน้ำอ้อยพร้อมดื่มนะคะก็เลยเป็นเกิดผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ขึ้นมาวัตถุประสงค์ของการทำโครงการนะคะก็เราต้องการให้เด็กนะคะหรือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้นะคะว่าถ้าเราเอาผลิตภัณฑ์นะคะที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นของเราหรือมีอยู่ในวิทยาลัยของเราเนี่ยมาแปรรูปนะคะแล้วก็เอามาสร้างเป็น product ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดการที่เด็กได้เอานำไปใช้ ประโยชน์ได้ยังไงบ้าง
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มกระบวนการแปรรูปน้ำอ้อยพร้อมดื่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราไปดูวัสดุอุปกรณ์และส่วนผสมกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
วัสดุอุปกรณ์นะคะที่ที่ใช้ก็คือมีอ้อยนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าเป็นเป็นหลักจะมีเครื่องวัดความหวานนะคะขวดบรรจุนะคะแล้วก็หม้อสำหรับพาสเจอไรส์นะคะแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ที่เราเอาไว้ใช้วัดอุณหภูมิเบื้องต้นอันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะส่วนเครื่องปรุงที่ใช้จริงๆเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำอ้อยเนี่ยมันมันมันหวานมากนะคะเราไม่ได้ใช้เครื่องปรุงตัวอื่นนะคะเราใช้แค่น้ำเปล่านะคะเข้าไปเจือจางเพื่อให้มันลดลงนะคะเพื่อให้เกิดเป็นน้ำพร้อมดื่มคือสามารถรับประทานแช่เย็นและรับประทานได้เลย
เตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มทำน้ำอ้อยพร้อมดื่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับกระบวนการนะคะที่การผลิตน้ำอ้อยนะคะขั้นตอนแรกก่อนนะคะคือเราจะนำอ้อยที่เขาตัดมาเป็นเป็นลำเขาเรียกเป็นลำเนาะลำอ้อยเนี่ยเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็นะคะมาเซาะเอาเปลือกออกก่อนก็คือเป็นเปลือกข้างนอกของเขาอะนะคะแล้วก็มาเข้าเครื่องบีบนะคะบีบเอาน้ำนะคะพอบีบเอาน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอามากรองนะคะกรองผ่านผ้าขาวบางนะคะการทำน้ำอ้อยพร้อมดื่มเนี่ยคือเป็นน้ำอ้อยที่เราจะผสมน้ำนะคะก็คือผสมน้ำเปล่าโดยการใช้น้ำอ้อยนะคะโอสถแล้วก็น้ำเปล่าผสมลงไปนะคะแล้วก็คำนวณนะคะอัตราส่วนเพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำอ้อยพร้อมดื่มนะคะหลังจากเราผสมน้ำลงไปแล้วนะคะนำไปพาสเจอไรส์ค่ะนำไปพาสเจอไรส์ที่อุณหภูมินะคะหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าองศานะคะไม่เกินสิบห้านาทีนะคะการพาสเจอไรส์เนี่ยจะแตกต่างกันอย่างที่ว่าหนึ่งเราจะไม่ใช้เอาส่วนผสมทุกอย่างใส่ในหม้อแล้วก็ไปไปตั้งบนบนไฟเลยไม่นะคะเราจะใช้หม้ออีกใบหนึ่งสองชั้นซ้อนกันเพื่อลดนะคะไม่ให้มันเกิดสีที่มันคล้ำมากเมื่อมันโดนความร้อนโดยตรงเนี่ยมันจะทำให้สีของน้ำอ้อยนี่เปลี่ยนไปเยอะนะคะเราก็เลยใช้วิธีการนี้นะคะเหมือนกับคล้ายๆกันกับกับการพาสเจอไรส์ทั่วไปนะคะก็คืออุณหภูมิแล้วก็หลังจากที่พาสเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาตัวเนี้ยนะคะไปบรรจุในขวดขวดที่เราใช้เนี่ยเป็นขวดพลาสติกใสนะคะเราเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะแล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาบรรจุเอาไปบรรจุในขวด แล้วก็ใช้วิธีการน็อกน้ำเย็นนะคะ มันจะเก็บทำให้น้ำอ้อยพวกนี้สามารถเก็บได้นานที่อุณหภูมิสี่องศาหรืออุณหภูมิของตู้เย็นนะคะเก็บได้นานเป็นอาทิตย์เหมือนกันไม่มีเสียนะคะแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอาติดไปติดสติกเกอร์นะคะซึ่งของเราก็จะมีสติกเกอร์ที่บ่งบอกของผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะคะหลังจากติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะคะเราก็จะนำเก็บเข้าไปแช่ตู้เย็นทันทีนะคะก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำอ้อยพร้อมดื่มรับประทานได้เลยประโยชน์ของน้ำอ้อยนี่คือบอกตรงเลยว่ามันเยอะนะนะคะน้ำอ้อยเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีน้ำที่เป็นหวานนะคะเราสามารถเอาไปผลิตเป็นน้ำตาลสดก็ได้นะคะหรือเอาไปใช้เป็นส่วนผสมใน Product อื่นๆก็ได้
ประโยชน์ของน้ำอ้อยคั้นสดนั้นมีมากมาย ไม่ได้มีแค่ความหวานและคลายร้อน ยังป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง เนื่องจากช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้สร้างสรรค์พัฒนาน้ำอ้อยพร้อมดื่มที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของตลาด และเพิ่มมูลค่าให้พืชผลเกษตรไทย สู่ความมั่นคงทางอาชีพได้อย่างยั่งยืน